สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูมือถือน่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Samsung สำหรับ Samsung Galaxy M ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ผมก็ได้เคยนำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากจะดูรีวิวแบบละเอียดก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ แต่ว่าวันนี้เรามาดูตัวอย่างเครื่องกันนะครับ แล้วก็จะดูในเรื่องของราคาทั้งเครื่องเปล่า แล้วก็พร้อมโปรเน็ตสำหรับ Samsung Galaxy M ยี่สิบสาม ห้า จี รุ่นนี้นะครับ มือถือรุ่นนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวกล่องของเขาเมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับ ซึ่งสิ่งที่มีมาให้ภายในกล่องก็จะมีคู่มือในการใช้งานนะครับ มีตัวเครื่องแล้วก็มีสายชาร์จมาให้เท่านั้น รุ่นนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่มีหัวชาร์จแถมมาให้เป็นดีไซน์ใหม่ของทาง Samsung นะครับ กล่องของเขาก็จะเป็นกล่องบางๆ มีเฉพาะตัวเครื่องสายชาร์จ ซึ่งเป็นพอร์ตแบบ Type C to Type C นะครับ ซึ่งอุปกรณ์มีมาให้เท่านี้จริงๆ ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อรุ่นนี้ก็ต้องซื้อหัวชาร์จมาใช้งานด้วยนะครับ แล้วหัวชาร์จก็ต้องเป็นหัวชาร์จที่เป็นพอร์ตแบบ Type C เท่านั้น ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เผื่อว่าท่านที่สนใจอยากจะซื้อ ส่วนตัวเครื่องรุ่นนี้โดยส่วนตัวผมว่ามีความสวยงามนะครับ ซึ่งสีที่ผมมองว่าสวยก็จะเป็นสีนี้นะครับ เป็นสีเขียวออกจะดำด้วยซ้ำนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวเครื่องของเขา ดีไซน์ทั่วไปต้องบอกว่ามีความลงตัวแล้วก็สวยงามพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ให้ดูโดยรอบของตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหลังรุ่นนี้ให้กล้องหลังมาสามตัวนะครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังกันแบบใกล้ๆ ด้านล่างมีโลโก้ของ Samsung นะครับ ขนาดหน้าจอก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ วัสดุที่ใช้จัดทำก็เป็นผิวแบบด้านๆนะครับสำหรับฝาหลังของเขา ส่วนในเรื่องของการใช้งานนะครับ รุ่นนี้การใช้งานทั่วไป หรือว่าการเล่นเกมนะครับ การดูวิดีโอจาก Netflix ดูวิดีโอจาก YouTube ทำได้ดีทั้งหมดนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าสเปคค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งถ้าท่านอยากจะดูพรีวิวการใช้งานก็ย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเราเช่นเดียวกัน มาดูสเปคก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคานะครับสำหรับ Samsung Galaxy M ยี่สิบสาม ห้า จี รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหก นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ ที เอฟ ที ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ กล้องหลังให้มา สาม ตัว ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ macro มาให้ด้วยนะครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา แปด ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลต้องบอกเลยว่าดีนะครับ เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี Octa Core ความเร็วก็ประมาณ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับ หน่วยความจำรุ่นนี้ให้แรมมา หก กิกะไบต์ รอมหรือว่าความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ประมาณ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขาขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน ดอท คอม ด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่ดูตัวเครื่องดูในเรื่องของสเปคกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันบ้าง เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง มีราคาจากหลายร้านมาให้ได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ ท่านดูกันไปเรื่อยๆ ชอบร้านไหนค่อยนำราคามาเปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูจัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official สำหรับ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ วันที่ สิบห้า นี้ก็จะมีแคมเปญ Mid Month Sale นะครับ มือถือหลายรุ่นก็จะมีการลดราคาด้วย ยังไงอย่าลืมไปโหลดแอป Lazada มาแล้วก็เข้าไปเลือกซื้อได้นะครับ ในเรื่องของราคาจากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ลดราคาเหลือ หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับร้านนี้วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ หก เดือนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะดูรีวิวการสั่งซื้อเพิ่มเติมนะครับ ก็กดเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง สำหรับ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี นะครับ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จัดจำหน่ายโดยทาง Lazada Super X Phone นะครับ ในเรื่องของราคาลดราคาเหลือ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านที่ สอง ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์ของ Lazada เป็นลิงก์ที่ สอง ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจาก Lazada เหมือนกันนะครับ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ มีบริการส่งด่วนให้ทั่วไทย แล้วก็แถมฟรีนะครับ เป็นซิม วัน ทู Call จากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือ แปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีให้เลือก สอง สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ท่านใดที่สนใจจะไปสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดของ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ท่านชอบของร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้าง ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Samsung Galaxy M สองสาม ห้า จี แรม หก รอม หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับในเรื่องของราคาร้านนี้ขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนนะครับผ่อนเดือนละ สี่ร้อยยี่สิบแปด บาทต่อเดือนเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee อีกร้านหนึ่งสำหรับ Samsung Galaxy M ยี่สิบสาม ห้าจี นะครับ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จะจำหน่ายโดยทาง Shopee Super T Phone นะครับในเรื่องของราคาก็ขายอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้นะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ มีให้เลือก สอง สีนะครับก็คือสี Deep Green แล้วก็สี Orange นะครับชอบสีไหนก็เข้าไปเลือกซื้อได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรจากทางด้านแอป Shopee นะครับท่านใดอยากจะซื้อร้านไหนเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกัน ปิดท้ายกันที่ราคาจากแอป เจ ดี Central นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูสำหรับ Samsung Galaxy M ยี่สิบสาม ห้าจี นะครับแรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับจัดจำหน่ายโดยทาง เจ ดี Super X Store จากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ลดราคาเหลือ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ เจ ดี Central อีกร้านหนึ่งจาก เจ ดี Central เหมือนกันนะครับ Samsung Galaxy M ยี่สิบสาม ห้าจี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยโมเดลไทย จากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับนี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดของ Samsung Galaxy M ยี่สิบสาม ห้าจี นะครับเป็นราคาล่าสุดในช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับท่านชอบของร้านไหนก็เข้าไปเลือกซื้อเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านจาก Shopee Lazada แล้วก็ เจ ดี Central ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะมีการจัดโปรให้เราซื้อเฉพาะค่าย True Move H นะครับสำหรับ ดี แท็ก แล้วก็ เอ ไอ เอส รุ่นนี้จะไม่มีโปรโมชั่นซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับถ้ามีก็จะมีเฉพาะค่าย True Move H เท่านั้น ซึ่งมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับถ้าท่านอยากจะซื้อก็ไปซื้อที่ศูนย์ True ได้สำหรับ Samsung Galaxy M ยี่สิบสาม ห้าจี ซื้อได้ในราคาเริ่มต้นประมาณ สามพัน บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี ในส่วนของโปรเน็ตรายเดือน มีหลายโปรเลยนะครับทั้งลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ คนที่ใช้เบอร์เติมเงินแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบรายเดือนนะครับรวมไปถึงการย้ายค่ายออนไลน์ก็ซื้อได้ในราคา สามพันสอง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ สัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทนะครับ แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท สัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนทุกโปรนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นทั้งหมดของมือถือ Samsung นะครับ Galaxy M สองสาม ห้า จี ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษ สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee หรือว่า เจ ดี Central ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตไปซื้อได้ที่ศูนย์ True เท่านั้นนะครับ ราคาเริ่มต้นประมาณ สามพัน บาท รายละเอียดของราคาแล้วก็โปรทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ